ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ MacBook Air นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ใช้ชิป เอ็ม ทู นะครับ ก็เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกับ MacBook Air ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ว่าจะเป็นยังไงมาฟังกันครับ ครับ ขอเริ่มหน้าจอนะครับ MacBook Air สองพันยี่สิบ หน้าจออยู่ที่ สิบสามจุดสาม นิ้ว เป็นแบบ Retina นะครับ ส่วน MacBook Air สองพันยี่สิบสอง นะครับ หน้าจออยู่ที่ สิบสามจุดหก นิ้วนะครับ เป็นแบบ Liquid Retina ดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ ครับในส่วนชิปนะครับ ตัวเก่าเป็น เอ็ม วัน ตัวใหม่เป็น เอ็ม ทู นะครับ ต่างกันหลายเท่าเลย ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ แปด core เท่ากันนะครับ จี พี ยู นะครับ ตัวเก่า เจ็ด core ตัวใหม่ สิบ core นะครับ ถือว่ากราฟิกจัดมาเต็มทีเดียว ในส่วนของแรมนะครับ ตัวเก่าสูงสุด สิบหก จิก ตัวใหม่สูงสุด ยี่สิบสี่ จิก รอมนะครับ ให้มาสูงสุดอยู่ที่ สอง เทราไบต์เท่ากันนะครับ การใช้งานนะครับ สิบแปด ชั่วโมงเท่ากัน ระบบการเข้านะครับ ใช้ Touch ไอ ดี น้ำหนักตัวเก่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า กิโลนะครับ ตัวใหม่ลดลงนิดนึงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ FaceTime เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ตัวใหม่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ครับ ในส่วนของลำโพงนะครับ ตัวเก่าเป็นแบบสเตอริโอ ตัวใหม่ให้มาลำโพง สี่ ตัวนะครับ พอร์ตนะครับเป็น ยู เอส บี Thunderbolt นะครับ สอง พอร์ตเท่ากัน ในส่วนของราคานะครับ ตัวเก่าอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ตัวใหม่อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เพิ่มมาเยอะทีเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็เป็นอะไรที่ปรับเพิ่มในส่วนของหน้าจอนะครับ ซี พี ยู ที่แรงขึ้นนะครับ ลำโพงที่สะใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครอยากได้ตัวใหม่ ก็จัด MacBook Air สองพันยี่สิบสอง เอ็ม ทู ได้เลยนะครับ ก็ลองไปสัมผัสลองไปทดสอบดูครับว่าถูกใจไหมนะครับ แต่ผมว่าตัดต่อคลิปหรือว่าทำงานเกี่ยวกับกราฟิกได้ดีมากเลยนะครับ เพราะ สิบ คอ แล้วก็ เอ็ม ทู ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า